แต่มีคนแอบอ้างชื่อข้อมูลของคุณลูกค้า ไปทำบัตรเครดิตใบนี้ และมียอดค้างชำระเป็นเงิน แปดหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสาม บาทรวมดอกเบี้ยค่ะ ไปแจ้งความแล้วก็ให้แจ้งชื่อแจ้งนามสกุลนะคะ แล้วก็แจ้งว่าได้รับการติดต่อเรื่องการค้างชำระยอดบัตรเครดิต ศูนย์บัตรเครดิตธนาคารกสิกรไทย แต่มีคนแอบอ้างชื่อข้อมูลของคุณลูกค้า ไปทำบัตรเครดิตใบนี้
ฮัลโหล
ค่ะสภ.ชลบุรีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ
ค่ะ จะแจ้งความค่ะว่ามีคนแอบอ้างเอาข้อมูลไปทำบัตรเครดิตนะคะ
ใครแอบอ้างคะ
อ่าไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่มี
ไม่ทราบ
ศูนย์ศูนย์บัตรเครดิตสำนักงานกสิกรไทยแจ้งมาว่ามีการเปิดเปิดบัตรที่สาขาเซ็นทรัลชลบุรีค่ะเพราะว่าเจ้าตัวอยู่กรุงเทพค่ะไม่ได้ไปเปิดเลยที่ที่ชลบุรีค่ะแล้วก็
ค่ะ แล้วในกรณีที่แจ้งความด้วยตัวเองไม่ได้ ทางสภ.นะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการในช่วงสถานการณ์โควิดในการเดินทางลำบาก หรือว่าฉีดวัคซีนไม่ครบเดินทางไม่ได้นะคะ ทางโรงพักเราก็จะมีไลน์สภ.เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการแจ้งความนะคะแจ้งชื่อนามสกุลนะคะเรื่องที่ต้องการแจ้งแล้วก็พร้อมทั้งถ่ายรูปบัตรประชาชนตัวจริงส่งมาทางไลน์นะคะ
พอดีเอกสารไม่ได้อยู่อยู่ที่ตัวค่ะเดี๋ยวต้องสักพักหนึ่งค่ะเดี๋ยวค่อยส่งไป
ค่ะรอตอนพักประมาณกี่โมงคะ
ประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าๆ
ประมาณเที่ยงนะคะเดี๋ยวประมาณเที่ยงก็ทักไลน์ทางสภ.มาอีกทีนึงเดี๋ยวทางสภ.ก็จะแอดไลน์ไปส่วนตัวด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ